สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางแม่ติ๋ม ในงวดก่อนเพิ่นฝันเห็นพ่อเต้ เพิ่นว่าบ้านเลขที่ 50 นะครับ เพิ่นไปเช็คแล้วนะครับ บ้านเลขที่ 06 พี่น้องเอ้ยนะครับ เสียดายคัก งวดนี้เพิ่นฝันใหม่อีกแล้วพี่น้อง ฝันเห็นเฮียนเขาเจ้าเป็นงานอีกแล้วนะครับ ลองไปติดตามว่าเพิ่นฝันแบบใด เพิ่นได้บ้านเลขที่เท่าไหร่ ไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับแม่ติ๋มครับ
จ้า
นะครับ มื้อนี้ก็มาอุดหนุนแม่ติ๋มเด้อนะครับ ลูกชิ้นแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดไกลไปไกลมาก็ฝากอุดหนุนแม่ติ๋มนี่เด้อนะ สาขาหมู่ 1 เลยเนาะแม่ติ๋มเนาะ ประจำเนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าก็สิเล่อยู่นะครับ ช่วง
รอก่อน
รอก่อนจั่งค่อยมาจอดเนาะ
จ้ะ
โอ้ยแม่ติ๋มคือเสียดายแต่แม่ติ๋ม เจ้าเฮ็ดจั่งใด
เอา
คือเป็นตาเครียดแต่เฮาไหม สิฝันว่าพ่อเต้ไหม สิฝันว่าพ่อเต้อันมาหยังก่อน มาอยู่แต่งเหรอ
เฮียนเพิ่น
เฮียนเพิ่นเนาะ
จังเป็นมีคนหลายๆ คนจะเป็นงานนี่ล่ะ แต่ว่าพ่อเต้เพิ่นเสียชีวิตแล้วเนาะแต่ว่าเพิ่นในความฝันนี่ว่าเพิ่นคือเพิ่นบ่ตายนี่
ครับ
ลูกหลานเพิ่นล้อมเต็มวงอยู่ ไปที่บ้านเพิ่น
บัดนี้แม่ติ๋มเลยว่า เอาเลขบ้าน หลังจำผิดบ่
จำผิดนั่นแหละ
บ้านเลขที่มันเท่าไหร่แท้ครับบัดนี้
06
แม่
แต่ว่าที่ว่าเป็น 05 มันบ่แม่น เป็น 06
06 เนาะ ถามมาแล้ว
บอกไปว่า 05 สิ
เออ ลงช่องอะ
เสียดายเนาะ
ลงช่อง 05 เสียดายครับ เนี่ยเขาบ่ได้ถามไว้เนาะแม่ติ๋มเนาะ
แม่น
แต่มันจะคิดว่า
คันฝันเลขแค่หลังนี้สิชอบที่เลขออกเด้
บ่ พอใช่ฝันเห็นพ่อใหญ่เต้ออกสามตัวตรง
สามตัวตรงเลย
เพิ่นมาบอกเลยเด้ ผู้ใดฝันเห็นสังเกตแล้วทุกงวดเลย มีโชคตลอดสำหรับเฮียนพ่อเต้เนี่ย
เห็นพ่อใหญ่เต้เด้
แม่นอีหลีกับเมียเพิ่นนี่ เพิ่นให้โชคคนดีดีตัว
งวดนั้นพ่อใหญ่ไส้ฝันบ่
สามตัวตรงเลย
พ่อใหญ่ไส้ไหม
เออ
พ่อใหญ่ไส้มันถืกสามตัว
เออ นั่นได้ยินข่าว
ก็ว่าพ่อเต้นี่ล่ะมาบอก
มันออกช่องมันออกหยังล่ะ
จักจำบ่ได้แล้ว แต่ว่าถืกสามตัวนี่ล่ะ
สี่หยังนี่ล่ะ
ครับ
พ่อใหญ่เต้เรามาบอก
ใช่ก็ว่าอยู่
บอกเลยคนดีดี
เห็นพ่อใหญ่เต้ ที่แม่นเพิ่นก็ว่ามาบอกได้ว่าซื้อรถระวังสิเนาะ บ่บอกดอกระวังสิเนาะ
งวดนี้ก็
แต่ว่าเราถืกเด้ เราถืกสามตัวเลย
เขาเขียนให้คนพร้อมเด้
แม่น
เขียนเบิดบ้านแล้วว่ะ <laughs> แต่ว่าอันก็เสียดายเนาะ 60 ตรง
เลขจะไม่มี
06 ตรงๆ เลยเนาะ
งวดนี้นะ
วันนี้ก็จะเอาฝันใหม่เด้อบัดนี้ มีทีมฝันแน่นอนครับบัดนี้
ฝันเจอเฮียนอัน เฮียนตัวใหญ่ ตัวใหญ่เคียงเพิ่นก็ตายแล้วล่ะวะ แต่ว่าเฮียนเพิ่นมีลูกเต้าเพิ่นอยู่อยู่ ฝันสองคืนซ้อนแล้วแหม
ฝันดีแท้
หมู่เก้านั่นบ่
อันนี้ที่ฝันวางไดเนี่ยกัน
เลขที่บ้านเพิ่นสิเป็น มันเป็น 02 สิบางไม้นี่แหละ ไม้นี่แหละ
ว่าอันฝันไหม เฮาฝันว่าลักษณะไหน
ฝันเกี่ยวกับเฮียนเพิ่นคือกัน
ว่าเขาไปเป็นงานหรือเป็นหยังหรือใดนะความหมาย
มันศูนย์แม้แต่เฮียนเพิ่นเด้ แต่ว่ามันก็เป็นคนหลายคือเก่าแหละ แต่ว่าเจ้าของศูนย์ ศูนย์ว่าเลขที่บ้านเพิ่น อันเก่านี่เพิ่นว่า 02 เด้
ถามแล้วบ่
แต่ว่าใหม่นี่บ่ มันมีใหม่บ่หรอ หรือจังใด บ่ทันได้ไปถามคักอยู่ อันตัวใดแท้แหม แต่ว่าจำได้ว่า 02 นั่นล่ะ
02 เนาะ
ตะกี้แหม ทะเบียน
แม่ติ๋ม 0 นำบ่
แม่น
ก็ 40 20 ตัว 40 20 เนาะ
มันคือว่าสิมีศูนย์เลย เลขมัน
ศูนย์จ้ะ
ว่านกับศูนย์คือกันเด้ ที่มันออก 06
กับศูนย์คือกัน
ศูนย์คักศูนย์นะ ก็เลยว่า ไปซื้อเฮือนเจ้าของก็ 50 เนาะ รถพ่อใหญ่ก็ 50 ข้อยคือมาศูนย์คักศูนย์แน่แท้ ข้อยจะเอา 50 นี่ล่ะเด้อ ว่าซั่นว่า พอเฮือนพ่อใหญ่เต้ก็ 50 หั่น ที่จริงเขาว่า 06 บ่ได้เฮือนพ่อใหญ่เต้
โอ้ เสียดายเนาะ โอ้ แสดงว่างวดนี้แม่ติ๋มฝันเกี่ยวกับเฮือนผู้ใดก็
เฮือนพ่อใหญ่เที่ยงเพิ่น
พ่อใหญ่เที่ยงเนาะ
แม่น
เที่ยง
บ้านเลขที่เพิ่น
02
หมู่
หมู่ 8 นี่แหละ
หมู่ 8 เนาะ 02 หมู่ 8 เด้อ
แต่ว่า 02 นี่ มันเป็นเลขที่บ้านเก่าเพิ่นเด้
ครับ
ที่เฮือนเก่าเพิ่น แต่ว่าเขาก็ต้องเอาอันเก่าคือเก่าเลยเนาะ เพิ่นบ่เอาของใหม่ดอกเนาะ เลขที่บ้าน
เดี๋ยวไปซื้อเบิ่งทีหนึ่งก่อน เดี๋ยวพอแม่ติ๋ม ได้แม่ติ๋มถามมาให้
อยู่คุ้มเด้อ อยู่คุ้มรอเฮือนพ่อใหญ่เต้นั่นล่ะ ไปเฮือนน่ะ ไปนั่นน่ะ
ให้สิได้จักบ้านเลขที่เพิ่นเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องรอมาตามทีหนึ่ง เอาบ้านเลขที่เก่าก่อน ที่ว่าเพิ่นจำได้
02 นั่นล่ะ
02 กับ 40 เนาะ
ค่ะ
40 เอาเด้
มันศูนย์แหม
เพราะว่าแม่ติ๋มศูนย์นะ
ศูนย์เลย ศูนย์อีหลีแล้ว ศูนย์ ครับ มันออก 06 นะ ศูนย์คักกัน
เอานะครับ แม่ติ๋มก็ฝันนะครับ เกี่ยวกับบ้านเขาเจ้าอีกแล้ว วันนี้ก็เป็นบ้านเลขที่ 02 หมู่ 8 เนาะ แต่ว่าในฝันนี่แม่ติ๋มเป็นหยังบ่รู้ 00
ศูนย์อีกแล้ว
ศูนย์อีกแล้วท่านว่านะครับ ก็เป็น 20 หมู่ 8 เด้อนะ บ้านเพิ่นได้ก็
บ้านพ่อใหญ่เคียง
พ่อใหญ่เที่ยงเนาะ
เคียง พ่อใหญ่เคียง
พ่อใหญ่เคียง
จ้ะ
ในฝันนี่แม่ติ๋มกับศูนย์คักคือกันว่า แล้วเอา 40 ในน้ำนะครับ 02 กับ 40 นะครับ เป็นความฝันของแม่ติ๋มฝันแล้วในวันนี้เนาะ
จ้า
ครับผม เดี๋ยวจังใดจังมาตามทีหนึ่งเพิ่นเบิ่งบ้านเลขที่ดีๆ กันว่าบ้านเลขที่ใหม่บ่หรือบ้านเลขที่เก่าเนาะ แต่ที่แน่ๆ แม่ติ๋ม เอ้ย แม่ติ๋มจำได้ครั้งนึงคือ 02 ล่ะ หมู่ 8 นี่ล่ะ
เดี๋ยวสิไปค่ะ บ่แน่ เดี๋ยวสิไปรอบ้านสิถามเพิ่นมาอีกอยู่ค่ะ มันแน่ชัดคือว่าหันใช้ได้เฮือนเฮียเต้
เนาะ โอ้ย มันพ่ออยากได้เขาป้าหั่นน่ะ
06 แต่ว่า
เพิ่นว่า 05 ฮักแม่
ซื้อ 05 คักๆ เลย พากันซื้อ 05
05 แล้วเม็ดข้อยก็ซื้อบักหลายเด้อพัน
ซื้อหลายบาท
โอ้ยก็ฝันเห็นหอยเน่าไหม ขมไหม
ตาก็ซื้อตัวละ 100
ผมก็นำ 50 นั่นแหละ
จังได๋ว่า 06 วันนี้แม่ โอ้ยตาย
เสียดาย นี่ก็ฝันเห็นหอยเน่าคือกันบ่
เออ เห็นหอยเน่าคือกัน
หอยติ
เออ ผมก็ฝันเห็นหอยเน่า เห็นแม่น้อย
อันหอยเน่าพากันตี 51 50 อยู่แต่ว่า
ตี 51 50 บ่ได้ตี 60 ก็คิดว่าหอย 5 หอย 6 อยู่ดอก
หอยเน่า
หางบ่อยากเขียนหลาย ย่านเอฟซีเพิ่นด่าดอก ว่า เอ้ย
เอาเน้นๆ เอาเนาะ
ย่านเขียนหลายตัวจังซี่นะ ย่านเขาว่า
เจ้าก็บ่มัก
เจ้าก็บ่มันเด้
มักน้อย
แม่น น้อยๆ เน้นๆ เอา
ครับ
คือ 05 กับ 06 ใกล้ๆ กันนั่นล่ะ
เฮาก็ โอ้
บ่บอกหลายเด้
แต่ที่จริงก็เป็นผีกับ 06 อยู่เด้
น้อยๆ เขามัก
เอานะครับ ก็เป็นความฝันแรกของแม่ติ๋มเนาะ
ค่ะ
คือพ่อเที่ยงนี่แหละนะครับ ฝันเห็นเพิ่นเป็นคนหลายๆ เก่าบ่แม่ คนหลายๆ เก่าบ่
คือเก่าอยู่
คือกันเฮียนพ่อเต้เลย
พ่อเต้กับพ่อใหญ่อันนี้มันกับพี่น้องกันน่ะพ่อใหญ่เต้นี่สิเป็นน้องพ่อใหญ่อันนี้
ครับ
พ่อใหญ่เที่ยงนี่เป็นอ้าย
เสียชีวิตคือกันแล้ว
เสียหมดแล้ว
เสียหมดแล้วเนาะ
มีผู้ใดเหลือคนเนาะ
ในพี่น้องเพิ่นเนี่ย ก็แสดงว่าก็น่าจะเป็นโชคอีกคือเก่า เพราะว่าเพิ่นก็เสียชีวิตคือกัน วันนี้บ้านเลขที่เพิ่นคือ 02 หมู่ 8 นะครับ แต่ว่าในฝันแม่ติ๋มก็ 00 คือกันเท่านั้น ก็เลยเอา 40 นำนะครับ เพื่อกันพลาด
ละศูนย์คัก
มันน่าจะมีศูนย์ยังอยู่เพิ่นว่านะ ให้โชคให้หมานกันนำแม่ติ๋มตัวนะครับ อ้าว ผู้ใดแวะเวียนมาก็ฝากซื้ออุดหนุนเนาะ ไปซื้อเนาะ
แวะอุดหนุนเลยได้
ไส้กรอกแซ่บๆ นะครับ
ไปแพงแล้วเนาะ
มันชิ้นละ 5 บาท
5 บาทหนึ่ง
เป็นแน่แซ่บๆ
สะอาด
ของดีราคาถูก แม่ค้าก็ว่าม่วน
จ้ะ
นะครับ สะอาดฝากอุดหนุน พร้อม สะอาดพร้อมนะครับ ตัวลักษณะไม้
จ้า มาเด้อจ้า
อุดหนุนเด้อนะครับ ผู้ใดแวะเวียนมาก็ฝากอุดหนุนนะครับ แม่ติ๋ม แม่ค้าใจดี
แต่งตัวเรียบร้อยอยู่พันนี่แล้ว
นะครับ บ่แต่งตัวด้วยก็สวยปานนี้ล่ะเนาะ ผมเป็นสาวเหนือดอก เป็นสาวเหนือเด้อ เป็นสาวอีสาน
สาวอีสานแล้วมาอยู่ 30 กว่าปีแล้ว
30 กว่าปีแต่แม่ติ๋ม บาด
เขามาอยู่นี่ปี 34 เดี๋ยวนี้ปี 68 ปีแล้ว
หลายปีแล้วเนาะ
เป็นลูก 30
ลูกได้ 30 กว่าปีแล้ว
นะครับ
อยู่ว่ากลัวจะสามไปความงู
เด้ ก็ทำงูเด้
30
บ่ว่าพูดถึงว่ามาอยู่นี่ 32 ปีแล้วเด้ ลูกก็ได้ 30 แล้วไหม
เนี่ย
ก่อนมาแต่งงานกับตาเนี่ยได้ 2 ปีจังมีลูกเด้
ครับ
เดี๋ยวนี้ลูกได้ 30 แล้วไหม
ลูกได้ 30
ของก็ได้ 32 ปีแล้วมาอยู่นี่ ก็มาเกี่ยวนี่
ครับผม เอาเนาะ
จ้า
ก็สรุปว่าแม่ติ๋มงวดนี้เนาะ ฝันเห็นเฮียนพ่อเที่ยงเนาะ คนหลายหลายคือเก่า คือเฮียนพ่อเต้ล่ะนะครับ บ้านเลขที่เพิ่นก็ 02 หมู่ 8 เนาะ
ค่ะ
รู้จักอายุเพิ่นบ่ครับ
โอ้ย
บ่รู้จักแล้วเนาะ
ตอนเป็นตายแม่งก็สิบ่ได้ 80 กว่าเลย
มันบ่แน่นอน บ่ชัดเจนเนาะ
แม่น บ่เอาดอกเนาะ
บ่เอาเนาะ เอาเลขบ้านคือเก่าล่ะ มันเคยออกเลขบ้าน
แม่น
แต่ลักษณะนี้มันออกเลขบ้านนะครับไง
แม่น
ก็คงเป็น 02 นี่ล่ะ คือพี่น้องจะแปดใส่ก็แล้วแต่เนาะ
ค่ะ
ครับ แต่ว่าแม่ติ๋มในฝันก็ว่าศูนย์แฮงๆ บ่รู้ว่าเป็นหยังเนาะ ก็เลยลงให้ 02 หมู่ 8 กับ 40 นะครับ เป็นแนวทางความฝันแม่ติ๋มในวันนี้ ก็ให้โชคให้หมานสุผู้สุคนเด้อนะครับ ขอบคุณแม่ติ๋มหลายที่แบ่งปันแนวทางดีๆ พี่น้องเอฟซี เสียดายแต่งวดก่อนเลยพี่น้องเอ้ย จำบ้านเลขที่พ่อเต้ผิดนะ บ้านเลขที่มันก็ 06 คักๆ นี่แหละ ตรงโตเลย เอาใหม่ครับ เอาใหม่ งวดนี้แก้มือ
คิดคักอยู่เด้ว่า มัน 05 หรือ 06 จะไปบอกให้ เพิ่นมาถามกันแล้วว่าบอกไป 05 เนาะ วันนี้เลขออกแล้ว โอ้ย เสียดายแท้
เจ็บเลยเนาะ
ออก 06 นี่ก็
เสียดาย เสียดาย ฝันแม่นนี่เด้แม่ติ๋ม
คนที่ถือกันหลายคนเนาะ
ครับผม แก้มือใหม่พี่น้อง เอา ขอบคุณหลายๆ ครับแม่ติ๋มครับ สวัสดีครับ